ช่างเอ็ดดี้ระยองนะครับ วันนี้ก็จะมารวมหม้อน้ำ CBR พันนะครับ ตัวที่พัง นะครับ กับตัวที่ไม่พังนะครับ แต่ว่าจะแปลงใส่ลูกค้าให้เป็นหม้อน้ำของ CBR พันปีศูนย์ห้านะ นี่นะให้เป็นหม้อน้ำแต่ง เพราะว่าศูนย์ห้ามันยาวนะครับ ส่วนส่วนหม้อน้ำของตัวปกติมันก็จะกว้างๆแต่ไม่ยาวนะครับ นี้เดี๋ยวจะหั่นหูมาใส่เพราะว่า นี่ครับศูนย์ห้าหูอยู่นี่ครับ ครับ ตัวธรรมดาตั้งแต่ปีสิบสอง สิบสี่อะไรเนี่ย คออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาตัดตรงนี้ออกนะครับ ไอ้พังๆแบบเนี้ยครับ เก็บไว้นะครับ เอามาใช้หูพวกเนี้ยเนี่ยหูเนี่ยเอามาใช้ได้ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หูนี้ไม่ตรงนะฮะหูนี้ก็ไม่ตรงแต่ศูนย์ห้าเป็นหม้อน้ำยาวๆนะครับมันเหมือนหม้อน้ำแต่งนะครับ ก็มาใส่ได้แล้วเดี๋ยวก็ ย้ายจุดพัดลมนะครับ เอามาวางให้มันได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาชมกันอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ